สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะแม่น้อยก็ได้เอาอาหารไปให้น้องหมาจรนะคะ ที่แม่น้อยบอกว่าน้องตัวดำๆค่ะปรากฏว่าน้องไม่เจอเลยนะคะไม่รู้ว่าน้องไปไหนนะคะ ก็เห็นแต่น้องตัวสีขาวเนี่ยค่ะ พอเมื่อเช้าไปอีกนะคะ เมื่อเช้าไปอีกไปเจอน้องหมาจรสองตัวเล็กๆนะคะสงสัยเขาเอามาทิ้งใหม่นะคะ โอ้ยคนทำไมใจดำจังเลยนะคะเนี่ยค่ะแม่น้อยก็เลยได้เอาอาหารให้น้องหมากินแบบหิวโหยมากเลยนะคะ สงสัยจะได้ไม่ มีความสงสัยว่าน้องไม่ได้กินมาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าน้องมีความหิวมากเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะแม่น้อยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะที่บ้านนี้ก็คือน้องแมวก็เยอะแล้วอย่างนี้นะน้องหมาก็เยอะแล้วอย่างนี้นะคะแต่ว่า ก็ได้แต่สงสารนะคะก็ได้แต่สงสารค่ะ แม่น้อยก็ไม่รู้จะทำไง แล้วทีนี้นะคะอาหารของน้องหมาจรของแม่น้อยนะคะก็หมดแล้วนะคะแม่น้อยก็เลยขอเป็นสะพานบุญให้กับน้องหมาจรแมวจรนะคะถ้าท่านใดจะเมตตาอาหาร น้องหมาจรแมวจรได้นะคะเดี๋ยวแม่น้อยจะปักหมุดที่อยู่ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะแม่น้อยก็กราบขอบคุณทุกๆความเมตตาค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะขอให้ท่านและก็ครอบครัวของท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะเฮงๆปังๆนะคะมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆถูกลอตเตอรี่กันทุกๆท่านค่ะ ท่านให้มาเท่าไหร่ขอให้ท่านได้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะแม่น้อยก็จะ เนี่ยแหละค่ะ บางทีมัน ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะแบบว่า ก็คือสงสารแต่ว่ามัน แม่น้อยก็ช่วยได้เท่าที่มีกำลังนะคะเท่าที่มีกำลังนะคะ บางทีก็แบบก็ได้นึ่งข้าวเหนียวไปเผื่อน้องหมาจรด้วยอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าอาหารเม็ดอย่างที่แม่น้อยบอกนะคะก็คือหมดแล้วอย่างเงี้ยนะคะเวลาผ่านไปเห็นบางทีมัน มีให้เด็กๆจรไม่เยอะก็ กลัวเขากินไม่อิ่มนะคะบางทีนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะก็เลยมาขอความเมตตาให้กับน้องหมาจรแมวจรด้วยนะคะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือน้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยนะคะ น้องก็ถึงเวลาไปรับวัคซีนแล้วนะคะท่านใดจะเมตตา วัคซีนน้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วยได้นะคะแม่น้อยก็จะปักหมุดที่อยู่แล้วก็พร้อมเพย์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตากราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กๆค่ะไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้ท่านและก็ครอบครัวของท่านมีแต่ความร่ำรวยเฮงๆปังๆตลอดไปค่ะ เนี่ยแหละค่ะมันเป็นแบบว่า มีหลายสิ่งอย่างมากเลยนะคะ เราไปเห็นมันก็สงสารอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็เลยได้น้องบุญเกิดกับน้องบุญช่วย มานะคะ มาดูแลนะคะ แต่ว่าน้องหมาแม่น้อยเห็นเมื่อเช้านี้นะคะ ยังตัวเล็กอยู่เลยนะคะ เขาก็ต้องการที่จะกินอาหาร กินอาหารให้มี ได้กินอาหารเต็มที่อย่างนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะคะ เอาเป็นว่าถ้าท่านใดนะคะ ท่านใดเมตตาแล้วก็ท่านใดจะเมตตาอาหาร หรืออะไรก็ช่างนะคะ ส่งมาได้นะคะ แม่น้อยจะเอาไปให้เด็กๆจรนะคะ แม่น้อยจะปักหมุดที่อยู่ไว้ให้แล้วแม่น้อยจะเอาไปให้เด็กๆจรนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางทีมันก็พูดไม่ออกนะคะ บางทีมันพูดไม่ออกค่ะ มันไม่รู้ว่าจะบอกยังไงดีอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ บางทีอาจจะพูดไม่เป็น อาจจะ เรียบเรียงไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ ก็เข้ามาดูแลเด็กๆในกรงใหญ่นะคะ น้องบุญเติมกับน้องบุญตาแม่น้อยก็ถอดคอล่าออกให้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังป้อนยาอยู่นะคะ เพราะว่า น้อง ป้อนยาครบ7วันพอดีนะคะ น้องไปทำหมันมานะคะ แม่น้อยก็เข้าไปทำความสะอาด เก็บกวาดออกนะคะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะ วันนี้ก็เตรียมการไว้ให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่าฝนก็น่าจะมาอีกนะคะ ถ้ามีฝนมาก็น่าจะเอาเด็กๆออกมาข้างนอกเลยนะคะ มีกรงไว้รองรับเด็กๆไว้ข้างนอกนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นแบบว่าชั่วคราวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแม่น้อยก็มีช่างมาแล้วนะคะ แต่ว่าแม่น้อยก็ยังไม่มีงบประมาณที่จะไปทำหลังคาให้กับเด็กๆอีกอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีหลายเรื่องหลายอย่างที่มันจะต้องทำนะคะ แต่ ด้วยความที่เรามีงบประมาณไม่เยอะก็ค่อยๆทำไปนะคะ เนี่ยค่ะ อยากจะทำอะไรให้มันได้ดั่งใจอยู่นะคะ แต่มันก็ ไม่ได้อย่างที่เราคิดเท่าไหร่นะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ กราบขอบพระคุณที่ทุกท่านรับชมคลิปค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆถูกลอตเตอรี่กันนะคะ มีโชคมีลาภกันค่ะ ก็ฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ